กราบสบายดีสุมูสุ กราบสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ข่อย บ่าวเจสายยิ้ม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กัน นะครับ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
โอ้โห เฮียอยู่แรงโก วาย ไอพ่อหนุ่มหัวขาว สูงยาวอา ลาดปาดโทปาด
Don't believe Shiro. When it comes
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ ต้องใส่ชุดนักแข่งกระดองกระแด่งไปเด้อ มาเล่นเกม เราไปลุ้นเกมที่สองกระดองกระแดงกระปองกระแปงเด้อบัดนี้เด้อ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
อ้ายเกตบอย แดนสลาบาบวาบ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 า
the young Tatsuya knows how to get things done.
No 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 ข่อยบ่เข้าใจ อ๋อ เอ้ยปืนข่อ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 ยอยู่ไส มาสามคน โอ้ย เอาคนหนึ่งมันไปใส่สูง ไม่มาแล้ว โอ้ย อันนี้ก็จะมาโชว์สเต็ปด้วยการ ยิงหำมันบาทหนึ่งเด้อ โอ้โหเสียงตู้ที่อะไรวะโคตรดังมาดิ หัวแตกหนึ่งหัวแตกสอง เพื่อนช่วยกูหน่อย เพื่อนจ้าเพื่อนมันชุบกันแล้ว อีหาโคดังมึง เพื่อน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  ซุบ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 โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
ขอบคุณนะ
ไปแล้วเด้อไอ้ขอบคุณ เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ขอของหน่อย
ปุ๊บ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  ยิงมันยิงมันยิงมัน อ้าวโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ว้าย ช่วยหน่อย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  ยิงมันได้ไหมเพื่อนยิงยิง ยิงยิงยิงอ้าวตาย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  สู้เขาไม่ได้เลย โอ้ยกระดองกระดองคือกบนี่เนาะ สิชนะเขาอยู่บ่แบบนี้ สู้มันสู้มันสู้มัน นี่สเต็ปตั้งมั่วนะครับท่านผู้ชม ล่อล่อ เพื่อนมึงช่วยกูแน่เพื่อน ยิงกูตายเลยเพื่อน ยิงมันเพื่อน มึงยิงอีหยังนะเพื่อน โอ้ย เกมหนึ่งก็แพ้เกมสองก็แพ้
Pengen sini bodoh.
เอ้าร้องเพลงเฉยไปยิงมันดิเพื่อน
Ih, bot.
วาย
Cing. Bot, goblok. Main yang benar, cu.
ตั้ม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  ขี้ไหล อยู่โอเคแต่เราต้องใช้
ขอของหน่อย
AK AK ไม่ใช่ โมเมนต์แล้วโมเมนต์แล้ว โอ้จังหวะนี้ก็ แลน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  แลนไปห้ามเอาลูกปืนเขาเด้อจังหวะนี้ก็ได้ ปุ๊บ มาดีมาดี จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมงมหอยโอ้ย เอ้ยหัวแตกหนึ่ง เฮ้ย ซุบซุบ ยิงไผยิงไผฮะ ฮะ นั่น มันต้องโชว์ฝีมือนะครับท่านผู้ชม โอ้ผมมีคนอยู่ ลุงพันธุ์บ่อยู่เด้อ เอ้ย ตาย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 
ช่วยด้วย
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เด้อจังหวะนี้ก็เด้อ อยู่ใส่วะ จอบยิงหำมันจอบ ตั้ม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  ตั้มตั้ม ตั้มตั้มโอ้ดาวสามครับท่านผู้ชม เหี้ยไปดิไปดิไปเพื่อนไปดิ โอ้ ยาก่อนเด้อจ้า สามหัวชิวๆในนิวยอร์ก ตัวหนึ่งมันอยู่ใส่วะ โอ้ยตีนแดงตีนแดง
skill cooldown อยู่
เอ้ยขามันขามัน สวย
ขอบคุณนะ
ไม่ฉันยังไม่ได้ให้มึงเลยจะขอบคุณได้ไงวะ นี่นะ นี่นะจ๊ะ ปืนสีชมพูนี่สีม่วงหนึ่ง เพื่อนเพื่อนมันอยู่ทางเทิงเพื่อน เออ โตไป เดี๋ยวซุปกันเด้อเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ย ตุกตุยตุกตุยดุกดุยดุกดุย เฮ้ยแต่วันนี้เฮ้ย ตามมัน ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โห ยิงหำแตกกระแดกกระดับ ขึ้นไปซัดเด้อ จังหวะนี้เด้อ ลงมาขึ้นไปซัดเด้อ อยู่ไสวะ อัดโตไปแตก โอ้ย โชว์สเต็ป สกาก็พอหนักแล้วครับ โอ้ มันแล่นไวแท้วะ เฮ้ย ปิ้ง ดาวไปหนึ่งนะจ๊ะ ต้องเจอหมากระเบิดฉัน ตายไปซะ ฉันจะเข้าไปซัดเลยนะ เอา ดาวเลยเหรอ โอ้ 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 อยู่ไส ขอปั๊มยาก่อนเด้อ ชนะแบบชิวๆ นิวยอร์ก